วันที่หนึ่งตุลาคมวนกลับมานะคะ ก็ reopen ของหาดมาหยานะคะ ปีนี้นิกากับพี่ ชวนพี่อีกคนเนี่ยคือมา มาดูทริปกันหน่อยว่า เอ๊ะ ตอนนี้หาดมาหยาเป็นยังไงบ้าง เป็นช่วงหน้าโลอยู่นะคะ ถ้าเป็นเดือนตุลา อากาศสภาพอากาศก็จะ มีทั้ง มรสุมบ้าง มีฝนแล้วก็ แดดบ้างปนกันไปค่ะ ที่ไปวันนั้นก็คืออากาศถือว่าโอเค ไม่ร้อน ครึมๆนิดนึง ก็ถือว่าโอเคค่ะ อันนี้เป็นช่วงหน้าโลเนี่ย นักท่องเที่ยว ยังไม่เยอะนะ อย่าพูดถึง ช่วงหน้าไฮนะคะ นั่นก็คือเดือน ธันวามกรากุมภานี้ โอ้โห แน่นมาก แน่นจริงๆนะคะ อันนี้คือเบาๆนะคะ เบาๆ นักท่องเที่ยวก็ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโซนทางตะวัน Middle East นะคะ แล้วก็อินเดียนะคะ เขามาพักผ่อน ส่วนใหญ่ ถ้าจะเป็นหน้าไฮก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นทางยุโรปอะไรเงี้ย หนีหนาวกันมาแล้วก็มาพักอยู่ที่เมืองไทยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทางขึ้น ตั้งแต่นะคะมีโป๊ะด้านหลัง ตรงนี้เขาจะเรียกว่าโลสมะเบค่ะ มีโป๊ะมาตั้งเนี่ย ดูเป็นระบบระเบียบมากขึ้นค่ะ การบริหารจัดการนี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกให้ เรือสปีดโบ๊ทนะคะ ถ้ามาจอดเทียบที่โป๊ะมันจะได้ประมาณสัก คนละสองนาทีนะคะ ให้ ให้นักท่องเที่ยวลงจากเรือแล้วก็ต้องไปจอดด้านนอกนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นะคะ บรรยากาศทางขึ้นค่ะ นิกาชอบตอนที่ขึ้นไปตรงจุดนั้นแหละค่ะ ใช่ตรงนั้น ที่เขาไม่ถ่ายรูปมาแหละ ตรงนั้นแหละ ก็เลยถ่ายวิดีโอ อ่ะ ยืนตรงนั้นนะคะ แล้วก็มองลงไปนี่คือสวยงาม อ่า ดูในกล้องเนี่ย บอกไม่ถูกต้องมาดูเอง ต้องมาดูกับตา ต้อง ไปทริปเองค่ะ พูดอย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมไปสักครั้งหนึ่งค่ะ ลองไปชม ความสวยงามของ อ่าวมาหยานะคะ สมชื่อนะคะ อ่าวมาหยาคือสวย เห็นไหมคะ ด้านในก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบบรรยากาศในต้นไม้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่เป็น private นะคะ ก็คือเหมือนว่า private speedboat เนี่ย เวลาเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะต้องจ่ายค่าอุทยานกับเจ้าหน้าที่ คนไทยเนี่ยรู้สึกน่าจะ สี่สิบ บาทนะ สำหรับชาวต่างชาตินี่ก็จะท่านละ สี่ร้อย บาทค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ อ่า ก็คือนอกจาก อ่า ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมี อ่า ไฮไลท์ที่ ที่อะไรนะ อ่า นิกาเคยไปดำน้ำค่ะที่นั่น ก็จะมีฉลาม อ่า เขาเรียกอะไรนะ black tip black tip shark อืม ใช่ เป็น เป็นฉลามที่ครีบดำ เออ ฉลามครีบดำข้างหลัง เป็นฉลามเล็ก อุ้ย วันนั้นนานมาแล้วค่ะ มาดำน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเจอหกตัว ถ่ายวิดีโอเก็บไว้หก คือแบบเราเก็บได้นับนับดู เอ้า ฉลามเยอะนะคะ ถ้าบาง บางครั้งบางทีถ้าเราโชคดี อาจจะได้เจอนะคะ ฉลามครีบดำอันเนี้ยอยู่หน้าหาดมาหยาเลย แต่ว่าถ้าคนเยอะเขาก็ไม่ออกมา เนี่ยค่ะ หน้าตาวันแรกที่เปิดนะคะ วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ มันจะมีทริป เอ่อ early bird ด้วยค่ะ ก็คือออกจากภูเก็ตเนี่ยประมาณ น่าจะประมาณหกโมงเช้านะ หกโมงเช้าแล้วก็มาถึงเร็ว มาก่อนเพื่อน อ่า อันนี้ก็แบบคนไม่เยอะเนี่ย โอ้โห บรรยากาศคือจะดีมากๆนะคะ ต้องตื่นเช้าแหละ อ่า หรือว่าคนที่พักอยู่ที่เกาะพีพีอย่างเงี้ย มาแต่เช้าอย่างเงี้ย เหมาเรือหางยาวมา มาแต่เช้า ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงที่แบบไม่ค่อยมีคน อ่า บางคนก็จะถอดรองเท้าค่ะ อ่า ถอดรองเท้าแบบว่าสัมผัสหาดทรายขาวอ่าวมาหยานะคะ นี่ค่ะ ออกไปใกล้ๆนิดนึงเป็นไงคะ นี่ยืนตรงกลางนะคะ เนี่ย ที่ได้ ได้โมเมนต์นี้เพราะว่าได้ถ่ายแป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีคนเดินไปเดินมาแล้ว ได้บรรยากาศนิดนึง ก็เลยบอกว่า เอ้ย บอกพี่ว่าเดี๋ยวน้องไปทำท่าประจำก่อนนี่คือท่าประจำนะคะ ถ้ามาเที่ยว <laughs> โอเคค่ะ คลิปก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอะไรมีไฮไลท์ที่น่าสนใจเดี๋ยวนิกาจะเอามาลงมาเล่าให้ฟังแล้วก็อัปเดตกันไปนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ